Miss Thai Arisona 2021 ถึง 2022 นะคะ ก็ได้มาเยี่ยมเยียนจังหวัดพิษณุโลกค่ะ พอมาเยี่ยมแล้วเป็นอย่างไร มาเยี่ยมแล้วก็ได้มาทำกิจกรรมเรียนรู้วัฒนธรรมต่างๆ รวมถึงได้มาที่ศูนย์เรียนรู้วัฒนธรรมไทยยวนตำบลสมอแขอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกด้วยนะคะ ซึ่งเธอก็ชอบมากเลยทีเดียว แล้วก็บอกว่าจะนำสิ่งที่ได้เรียนรู้ไปจากของจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยไปเผยแพร่ใน ระดับโลกด้วยค่ะ นางวชิรพรนายมประชาสัมพันธ์จังหวัดพิษณุโลกก็ได้นำสื่อมวลชน พร้อมกับอาจารย์อนัชดาออสกันผู้อำนวยการมิสไทยแลนด์อาริโซนาแล้วก็ผู้อำนวยการฝ่ายนาฏศิลป์และพัฒนาบุคลากรมูลนิธิเอเชียนศิลป์ศึกษา ศูนย์การศึกษาฟินิกซ์รัฐอาริโซนาสหรัฐอเมริกา แล้วก็คณะผู้ติดตามของนางสาวเจสสิก้าลองสเตดนะคะ ซึ่งน้องเนี่ยอายุเพียง 18 ปีเท่านั้นนะคะ เป็น Miss Thailand Arizona 2021 ถึง 22 นะคะ ในฐานะ ทูตวัฒนธรรมไทยในรัฐอาริโซนาสหรัฐอเมริกา เขาได้มาเยี่ยมชมศูนย์การเรียนรู้วัฒนธรรมไทยยวนของจังหวัดพิษณุโลกตำบลสมอแขอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกค่ะ ก็ได้มีการร่วมกิจกรรมแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมไทยยวน ในโอกาสที่เดินทางมาประเทศไทย แล้วก็จังหวัดพิษณุโลกระหว่างวันที่ 15 ถึง 18 มิถุนายน 2565 นะคะ เพื่อที่จะนำข้อมูลด้านศิลปะวัฒนธรรม กิจกรรม ประเพณี แล้วก็ของดีต่างๆ ตลอดจนสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจของจังหวัดพิษณุโลกนั้น ไปเผยแพร่ยังประเทศสหรัฐอเมริกาแล้วก็ทั่วโลกเลยค่ะ
ดูเพลินเลยฮะสำหรับกิจกรรมนะครับ ก็เกิดที่ศูนย์เรียนรู้วัฒนธรรมไทยยวนครับ ซึ่งทางด้านของคุณเจสสิก้าลองสเตดเนี่ยก็มีการศึกษาและลองทำด้วยตัวเองเห็นไหมสวยสดงดงาม
สวยน้องทำสวยมากคุณ
ดีจริง ๆ ครับ ได้ศึกษาถึงขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมของไทยยวน การทอผ้า การแห่ม้าไม้จำลอง มีพิธีการต่างๆ ที่น้องเขาเรียนรู้กลับไปเนี่ยก็ยังมีอีกมากมายเลยฮะงานแทงหยวกศิลปะการตัดกระดาษชิมขนมเนียบลั่นระฆังไม้เพื่อความเป็นสิริมงคลทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ได้การช่วยเหลือจากทางด้านขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ด้วยนะครับ อย่างเช่นอบจโรงแรม นนทรีเรสซิเดนต์ทททสำนักงานพิษณุโลกเองก็สนับสนุนผ้าแต่งกายและกิจกรรมการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม ตลอดจนคณะที่พักอาศัยอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกครับ
ต้องบอกเลยคุณว่าน้องเนี่ยเป็นลูกครึ่ง ไทยอเมริกันนะคะแล้วก็ไทยอเมริกันเนี่ยเป็นความภาคภูมิใจคือน้องเป็นคนเหนือ
ครับ
เป็นคนเชียงใหม่เจ้า นี
อ่ย่างนี้ต้องถามศูนย์เชียงใหม่แล้วนะฮะ <laughs> ว่าสามารถติดตามข่าวได้หรือไม่นะครับ คือที่ผมดีใจคือสามารถนำวัฒนธรรมไทยไปเผยแพร่ให้กับคนต่างชาติได้รับรู้ผ่านเรื่องของสัญชาติ เรื่องของการอัตลักษณ์ที่น้องเขามีอยู่ในตัว นี่ก็จะเป็นข้อได้เปรียบอย่างหนึ่งนะครับเอาละครับ
ค่ะ แล้วน้องไม่ได้มาแค่มาเที่ยวนะคุณ
ครับ
น้องมาดูแล้วก็น้องก็มาลองมือทำและที่สำคัญมาเรียนรู้นี่วันนี้ไปเรียนนาฏศิลป์คุณ
ครับ
ไปเรียนรำด้วยนะคุณผู้ชมนะ หาได้ยากทีเดียวแล้วน้องก็พูดได้ทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษด้วยนะคะ
ได้2ภาษาเลยนะครับ